โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราไม่ได้มาจัดทรงผมหรือว่าอะไรนะคะ เราจะมา ดู โทรศัพท์ของฉันมากนะคะ ครั้งก่อนเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยมันตกอยู่บนพื้นแล้วฉันเนี่ย ก็แบบก็ไปเก็บมาอย่างเงี้ย ไม่รู้โทรศัพท์พังหรือเปล่าเดี๋ยวลองมาเช็คดูกันไปก็พร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ รีบไปกดติดตามได้เลย จะมีช่องใหม่แล้วนะ ดูไปดูกันเลย
อยากเป็นนักร้องเหรอ
เนี่ยแบบคืออยากจะบอกว่า โทรศัพท์อันเนี้ย
ร้องเพลงชอบใช่ไหม
น่าจะพังไปหลายรุ่นแล้วล่ะ
อยู่ด้วยกันไหม
นี่แหละแล้วเรามากดต่างๆเลยดีกว่า
แล้วก็บอก แล้วเรียนหนังสือเปล่า
เฮ้ย ตื่นดิ เฮ้ย
ชั้นอะไรป.3
เฮ้ย เป็นอะไรวะเนี่ย
จบป.4 ก่อนนะ ถ้าไปตอนนี้ไม่เอายังรับไม่ได้ต้องจบป.4 ก่อนการเรียนสำคัญที่สุด นะ
ปล่อยให้มันพังไปอยู่นี่แหละ
ได้แล้วที่จะไปอยู่กับ
อารมณ์เสียจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้ยแบตหมดอะไรกันตอนนี้ ก็นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมถาคือพอดีว่าเรากดไปที่ YouTube แล้วใช่ไหมแล้วแบบมันไม่ติดอ่ะ คือเราพยายามจะหาข้อมูลแล้วมันแต่มันไม่ติดเนี่ย นั่นแหละคือข้อเสียของมันนะคะท่านผู้ชม เฮ้ย อย่างนี้ต้องไปบอกน้องคอดิบแล้วล่ะ ว่าโทรศัพท์ต้องเสีย สวัสดีไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่า คือโทรศัพท์เราอะอาจจะแบบเครื่องอาจจะไม่แรงอะไรขนาดนั้นนะ
ซ้อมอยู่ที่บ้านนี่ก่อน
แต่
อยู่ที่บ้านอยู่กับแม่
นั่นแหละ
ซ้อมเพลงไปก่อน
สวัสดีบ๊ายบายค่ะ อารมณ์เสียจริงๆมากบอกก่อน